ลือทะลุเวลา iPhone 16 จะมาพร้อมกับหน้าจอไร้รอยบากที่แท้จริง ซ่อนกล้องหน้าและมี Face ไอ ดี ใต้หน้าจอ แต่จะไม่มีสแกนนิ้วมาให้ใช้ครับ Infinix HOT 12 Series โทรศัพท์มือถือสายเกม สเปคสุดคุ้ม เตรียมเปิดตัวในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ ราคาไม่ถึง ห้าพัน บาท น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพุธข่าวไอทีครับก่อนจะชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย iPhone สิบสี่ จะยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ แต่มีข่าวลือออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียวว่ายังคงลือกันต่อไปเรื่อยๆ กระทั่งล่าสุดนะครับ ได้ลือข้ามรุ่นกันไปถึง iPhone 16 เลยนะครับ ใจเย็นๆนะ ข้ามไปไกลเหลือเกินนะอย่างเงี้ยสื่อต่างประเทศนักวิเคราะห์ชื่อดังนะครับ ได้มีการเปิดเผยว่า iPhone 16 หรือ iPhone ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบไร้รอยบากที่แท้จริง ทั้งกล้องหน้าและ Face ไอ ดี จะถูกซ่อนไว้ใต้หน้าจออย่างสมบูรณ์ ส่วนเหตุผลที่ต้องมานั้นเนี่ยต้องรอรอกันขนาดนั้นก็เพราะว่าต้องใช้เวลาพัฒนาหน่วยประมวลผลภาพที่เรียกว่า ไอ พี เอส และอัลกอริทึมที่ชดเชยการรับแสงน้อยที่อยู่ภายใต้หน้าจอนั่นเอง ไม่นานนี้นะครับ สื่อในต่างประเทศท่านนี้เนี่ยเคยระบุว่า Apple นั้นได้มีการยกเลิกแผนกพัฒนา iPhone ที่มี Touch ไอ ดี ใต้หน้าจอไปแล้วและจะใช้ Face ไอ ดี นะครับเพื่อที่จะยืนยันตัวตนนะครับเพียงอย่างเดียวสอดคล้องกับข้อมูลของวงวงการใหญ่ๆนะครับอย่าง Lawson Young ที่ยังยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่า iPhone 16 นั้นจะมาพร้อมกับระบบ Face ไอ ดี ที่ฝังใต้หน้าจอสำหรับ iPhone สิบสี่ นั้นนะครับที่จะเปิดตัวในปีนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าในรุ่นของ Pro เนี่ยจะไม่มีรอยบากบนหน้าจอแล้วนะครับโดยจะแทนที่ด้วยการเจาะรูสองรูในรุ่นธรรมดานะครับแล้วก็จะมีรอยบากเหมือนเดิมนะในรุ่นธรรมดาส่วนรุ่น Pro เนี่ยจะเป็นการเจาะรูสองรูแทนประมาณนั้นช่วยไหมอ่ะรู้สึกดีกว่าเดิมปะแล้วก็จะไม่มีไม่มีรุ่นมินินะครับอีกต่อไปแต่จะแทนที่ด้วยรุ่น Max นะครับที่จะมีสเปครุ่นธรรมดาแต่จอใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะก็คือจะเป็น iPhone สิบสี่ Max นะไม่ใช่ Pro Max นะแต่เป็น สิบสี่ Max ก็คือจอใหญ่แต่ว่าสเปคเท่ารุ่น สิบสี่ ธรรมดาอะไรเงี้ยก็เผื่อคนชอบจอใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวๆที่เราเอามาฝากกันนะครับคิดว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจแหละถ้าไม่มีรอยบากเลยแต่เป็นการแบบซ่อนไว้ใต้หน้าจอแทนก็คงจะสุดยอดมากเหมือนกันนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้แต่ไกลมากเลยนะ iPhone 16 เลยนะครับ
F to the A
มาต่อที่ข่าวที่ สอง นะครับ มาแล้วสำหรับตัว Infinix HOT สิบสอง Series โทรศัพท์มือถือภาคต่อสายเกมมิ่งที่รู้สึกว่าชอบนะครับ เพราะว่า หนึ่ง จอต้องใหญ่แน่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจอใหญ่จริงไหมนะ เขาบอกว่าจะเปิดตัวเนี่ยถึง สาม รุ่นเลยทีเดียวนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ซึ่งเราอัพคลิปนี้ตอน สามสิบ แน่นอนว่าเปิดตัวแล้ว แล้วเราจะเอาภาพนั้นเนี่ยมาโพสต์อย่างแน่นอน อ่ะ เปิดตัว สาม รุ่นได้แก่ Infinix HOT สิบสอง นะครับ HOT สิบสอง ไอ HOT สิบสอง Play นะครับ โดยโทรศัพท์มือถือ iPhone ตัวนี้จะมีการอัปเกรดมาจาก iPhone ขออภัย Infinix สิบเอ็ด Series นะครับ ที่วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนั่นแหละ กระแสตอบรับดีเหลือเกินนะ ก็เลยมาเปิดตัวนะ เป็นซีรีส์ สิบสอง นะครับ ทีเดียวเลยหลายรุ่นเลยนะครับ สำหรับตัวจุดเด่นของ Infinix HOT สิบสอง Series เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio จี แปดห้า อาร์ ที่ถูกออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมได้ดีนะ แล้วก็มี Extended RAM เสมือนนะครับ เพิ่ม RAM ได้สูงมาก โดยรวมเนี่ยถึง สิบ สิบเอ็ด กิกเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ขนาด หกจุดแปดสอง นิ้วนะ เห็นนะ หน้าจอเขาใหญ่แล้วก็เต็มตานะครับ ดีไซน์จอรูนะ ดูทันสมัยนะครับ ความละเอียดหน้าจอ เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ช่วยในการใช้งานได้เป็นอย่างดีแหละ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์นะครับ ใช้งานได้ยาวนาน นอกจากนี้เนี่ยยังมีลำโพงนะครับ ที่มีระบบเสียงนะที่เรียกว่า ดี ที เอส เอ็กซ์ ดี ที เอส ด้วยนะครับ ถือว่าดีมาก Infinix HOT สิบสอง Series นั้นมีกำหนดการเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ ยี่สิบแปด เมษายน ซึ่งเปิดตัวแล้วนะ และเตรียมวางจำหน่ายด้วย เขาบอกว่าราคาไม่ถึง ห้าพัน บาท โอ้ อันนี้โคตร อันนี้คือดีมากนะครับ ขออภัย รู้สึก รู้สึกว่าราคาดีนะครับ จอใหญ่ คราวนี้มารอดูแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย สเปคของเขาที่ออกมากับดีไซน์โดยรวมเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเปิดตัวทีเดียวกี่รุ่นนั้นเนี่ยมาอัปเดตเพิ่มเติมกันต่อจากนี้ได้เลยนะครับ แฮะ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย